เดี๋ยวก็โทรมาเอง
ก่อนเลยนะ
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เหมือนไม่ได้ยินเสียงนะไมค์พี่อ่ะ
ค่ะ
เออได้ยินแล้ว ได้ยินเสียงนะไมค์พี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ป้ายใหม่นะคะลูกค้า แฟชั่นคละไซส์ป้ายใหม่ค่ะ
อืม
ป้ายหมา
เฟอร์รารี่
ป้ายหมู ค้าแบบคละไซส์เหมือนเดิมนะคะลูกค้า โอ๊ย น่ารักอันนี้กั๊กสูตรนะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
น่ารัก เห็นไหมลูกสาว
เป็นแฟชั่นป้ายใหม่เนาะ
เฮ้ยทำไมลูกสาวโยนของพี่พี่ชอบ แม่ชอบลูกสาวเดี๋ยวแม่จะตก
นี่จ้ะ
อ่ะ
น่ารักน่ารักนะคะ
แฟชั่นนะคะลูกค้า
ค้าแบบคละไซส์นะคะ ลูกค้า เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะ เวลามีสินค้ามาลงใหม่นะคะ
รวมทุกผ้า
จะได้ไม่พลาด
ไม่พลาด
ของดีๆนะจ๊ะ
พี่อ้อบอกได้ยิน
ได้ยินใช่ไหมพี่อ้อ
ได้ยินได้ยิน มาแล้วพี่อ้อพี่อ้อ
ตัวนี้รวมผ้านะเว้ยพับมาทุกตัวเลยนี่อะไรลินินเหรอลูก
นี่เชิ้ตจ้า
รวมทุกอย่างเลยแม่ รวมทุกสิ่งทุกอันโอ๊ยพับมาทุกตัวอีกแล้ว
จ้า นี่ค่ะ
ตัวรีวิวนะคะ 1,090 บาทกระสอบใหม่ 1,290 กระสอบใหม่ 1,290 ตัวรีวิวเฉพาะตัวรีวิวนะ 1,090 บาทจ้ะ
1,090 บาทนะคะ
ตัวรีวิวนะ1090ใช่ป่ะ
1090
กระสอบใหม่1290 90 เว้ย
1,290 ค่ะ
รีบพูด
นี่นะคะ
ว่าราคาน่ารักลูกค้า
นี่งานแบบว่า ถูกๆลูกค้าเอาไปทำกำไรได้เลยจ้ะ
ต้นทุนประมาณ5 บาทต่อตัว
เฮ้ย อันนี้หนูชอบ
เห็นไหมคนชอบไม่เหมือนกันเห็นไหม
มีเป็นแบบคละไซส์นะคะ ลูกค้า
หลากหลายสไตล์ข้าวขายขำๆได้นะลงตลาดรอขายนะลูกค้าต้นทุนน้อยมาก
เปิดลูกหนึ่งเนาะ มีหลายสไตล์เลย
5 บาทต้นทุนโดยประมาณ5 บาท
นี่จ้ะ
รวมทุกอย่างอยู่ในนี้ลูกค้ามิกเบ้านะลูกค้าคะแบบคะไซส์เลยนะคะวุ้พับเขาพับ
พับมาด้วยเหรอ
พับทุกตัวเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนจับมือเลยนะคะ
นี่นะคะ
พับมาทุกตัวเลย ประมาณ5 บาทต่อตัวนะลูกค้าค่ะใครเอาตัวรีวิว 1,000 กับ
1,090ค่ะ นี่นะจ๊ะ ตกตัวละประมาณ5 บาทเนาะลูกค้าเอาไปขายทำกำไรงามๆเลยจ้า
แยม
นี่นะคะ
น่ารักนะมันออกหลายสไตล์เหมือนกัน
มีแบบหลายๆแบบเนาะ หลายสไตล์นะคะ เป็นแฟชั่นเนาะลูกค้า
เลขเข้ามาจาก5 บาท 5 บาท
อันนี้เชิ้ตค่ะ
อย่างนี้ดีไหม
ก็เชิ้ต
เสื้อยืดญี่ปุ่นเท่าไหร่คะ
แต่แม่ไป ยืดญี่ปุ่น 3,500 ค่ะลูกค้าเหลืออีกไม่กี่ลูกจะหมดแล้วอันนี้ลินิน ลินินน่ารักนะ ลินินน่ารักลินินสีหวานเจี๊ยบ
นี่จ้า อ้าวผิดนะ
ลินินชม
น่ารักนะคะ มีหลากหลายสไตล์เนาะในกระสอบเดียว เปิดลูกเดียวก็ไปขาย ง่ายๆได้เลยค่ะ
เอาไปขายกองกองได้เลยอ่ะ
ต้นทุนต่ำนะคะกำไรงามนะจ๊ะ
ขายแบบว่ากองกองแบบรีบๆรีบๆอย่างเงี้ยได้เลยนะมันดู
นี่จ้ะ
งานอะไรคะ
แบบว่าเป็นเสื้อแฟชั่นคละไซส์นะคะลูกค้า หน้าแชทขึ้นราคาป่ะพี่โต
ตกตัวละ 5 บาทเธอถูกมาก
ตัวรีวิว 5 บาท พี่ไปขายกองกองแบบไวๆก็ได้นะแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ ให้เขามาคนๆเองอ่ะ
ตัดแล้วไปกองกองแล้วเขาไปคุย10 บาท10
ดูสิ
บาท10 บาทจ้ะอย่างเงี้ยก็ได้นะไปไวมาก มันจะไปไวมากนะลูกค้าค่ะ เขาก็อยากพับเหมือนกันเนาะพับทุกตัวเลยลูกค้า ดูแบบว่าคนงานดูว่าง
นี่ค่ะ
คนงานดูว่างเนาะ คุณแม่พักงาน
อันนี้ก็สวย
แต่แบบชิลๆได้เลยนะลูกค้า แลนเอ็นก็มา เออว่ะครับ
detail น่ารักได้ๆเอ่ย
น่ารัก
พี่นก
5 บาท
รับรีวิวค่ะขอบคุณ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขออย่างรวดเร็วแม่เอาไปเลย
ะ
นี่2:30พี่จ๋ารายการ200ลูกแม่ต้องไปเห็นรายการไหมอ่ะ เอาให้ทันนะเพราะว่า
นี่ค่ะ
มีหลายรายการที่ไปไวมากมาวันเดียวแบบเกลี้ยง จับมือมาใหม่อีกแล้วจับมือมาใหม่อีกแล้วแต่ไว้ดูอาทิตย์หน้านะเพราะว่าเพิ่งเปิดไปเนาะ
นี่ค่ะ
จับมือไว้ดูอาทิตย์หน้ากันนะคะล็อตใหม่เดี๋ยวเปิดให้อาทิตย์หน้าว่าดีนินอีกแล้วนี่
วันนี้มีสินค้าเข้า 200 ลูกเนาะ ก็มีหลายป้ายนะคะ
ลินิน
ดูหน้าเพจได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกนี้ลูกค้ารับแล้วเนาะ
กระสอบใหม่มี
ฝากลูกค้านะคะ มีกระสอบใหม่ด้วยนะคะ
ราคา
ราคา 1,290 บาทค่ะ
โสลินินก็มีให้เล่นเหมือนกันนะเว้ยของ
นี่จ้ะ
นี่ก็ลินิน
กระสอบใหม่มีนะคะ ลูกค้า สนใจอยากได้กระสอบใหม่ก็
ลินิน ลินินใส่ไปด้วยนะ
มาจัดได้เลยค่ะ
นี่เลยอน
นี่ค่ะ มีหลายสไตล์เนาะนี่ในกระสอบเดียวเนาะ
หลายแบบเลย ใส่แบบทำงาน
มีแบบแขนกูดแขนสั้นนะคะ แขนกูดแขนกูดแขนกูดคอปก
แขนกุด รีดพืชไงรีดพืชอันนี้แนวหนู หนูจะชอบงานแบบ งานดูแบบมีอะไรเนาะ ปะคอ นี่งานแม่ค่ะลูกปะคอ
โซนา โซนามา ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ
โซโนมา ยี่ห้อค่ะลูกสาวค่ะนี่วันนี้ก็น่ารัก นี่ลูกค้าใส่สวยนะแบบนี้ค่ะเป็นลายนะคะ เขาคุยรู้เรื่องแล้วใช่ไหมตัวเล็ก รู้เรื่องตั้งแต่เช้าแล้วอะ ไม่เราเดี๋ยวเขาโทรคนรถจะโทรมาอีกรอบนึงที่ไลฟ์อยู่นี่แหละ อันนี้ Old Navy
นี่ค่ะ
D2000 ลูกค้าที่พวกนี้แบรนด์ขึ้นห้างนะพี่ก็ไปแยกทำราคาเอาก่อนนะเนี่ยค่ะน่ารัก D2000 น่ารักจะตาย
เออน่ารักอะ
อ่ะเห็นไหม ติดกระดุมบนแล้วอะ
สีน่ารักด้วย
สีก็น่ารักด้วยทรงก็น่ารักอันนี้ ขึ้นห้างตัวนี้แบรนด์อยู่บนห้างเด้อ
อันนี้
เอ้ยนั่น
อันเนี้ยน่ารัก
ชอบเองคนเดียวอยู่ชอบไป อุ้ยแม่ทอรี่บัตรเหรอ
เชิ้ตค่ะ คือแพงใช่ไหม
เอาลูกแพงค่ะลูกสาวค่ะทอรี่บัตรแม่ อย่าไปขายตัวละ10 บาทนะ ไม่ได้ ทอรี่บัตร เอา น่ารัก เขาไม่ว่าเราใช่ไหมถ้าเราจะโชว์แบรนด์
เซ็กซี่ข้างหลังนิดนึง นี่นะจ๊ะ
มีเชิ้ตด้วยนะลูกค้าเห็น
เชิ้ตเยอะอยู่ค่ะพี่
ป้ายอะไรคะ
คละกันไปเนาะ
ตัวนี้เป็นป้ายม้ามาใหม่นะคะลูกค้ารวมทุกอย่างเลย รวมทุกผ้ารวมทุกสไตล์เลยจริงๆอันนี้ยืดผ้าล่อง
นี่นะจ๊ะ
ไม่กลับตะเข็บนะ มีทุกอย่างเลยลูกค้ามีทุกอย่างจริงๆอยู่ในนี้
อันนี้ก็น่ารัก
mix เลยตามเขาว่าเลย mix เบลนะคะ mix เบล ไม่รู้ค่ะ
ไรดอก
5บาทพี่เอ๋ย
ไรดอกใดๆไรดอกใดๆเอาไว้ใส่สงกรานต์ค่ะ
5 บาทคือหนูว่าพี่ไปได้เลย บางคนแบบว่าเอาไปแบบขายรวมกับงานที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วเพื่อเปลี่ยนหน้าผ้าเปลี่ยนหน้าลาย
อันเนี้ยเอาแค่แบบกองๆให้คนเลือกเนาะมันก็ สนุกค้นหาไปเลย ต้นทุนต่ำด้วยค่ะลูกค้า
เอาคนชอบนะ แม่อันนี้อะไรลูกสาวใส่รีวิว
เซ็กซี่ไง
เป็นเขาเรียกอะไร bodysuit
ใช่
แล้วคือไม่ต้องใส่อะไรเลยข้างในหรอ
ใส่สิใส่บาร์ก็ได้
มันก็เห็นไม่สวยสิ
ก็ใส่บาร์ปีกนกไง มันก็จะเห็นแบบเซ็กซี่อ่ะ
เอามาแล้วเว้ยพีชีพแล้วหนึ่ง ลูกค้าเอาดูเฮ้ยถามจริง
ก็สวย
อ๋อจริงๆเราใส่กับ
แล้วเราก็ใส่กางเกงใช่ใช่ใส่กางเกง
สูทแบบนี้ก็ได้
แซ่บๆก็มานะคะมีแบบรวมๆกันทั้งหมดเลย
แซ่บซีดเลย เอาอีกบอกนะคะลูกค้าสำหรับป้ายม้า
เพื่อแบบร้อนๆใส่อันนี้เอาเลย
แซ่บเวอร์ลูกค้า แซ่บเวอร์
นี่ค่ะ
รวมมาทุกอย่างจริงๆอะ
ใช
สักกระเบือยันเรือรบเลยนะเนี่ยอันนี้เหมือนเป็น
่
top bra นะคะลูกค้า top bra top bra อันนี้ของ ลูกค้าเรามีงานอย่างนี้ด้วยนะกระสอบ สายเดี่ยวอย่างนี้หนูก็มีนะเดี๋ยวไว้เปิดให้ดู
ใช่ค่ะ มี กระสอบนี้ก็มีขาค้ากันเนาะ
ค่ะทุกอย่างเลยมาทุกอย่างเลยจริงๆเออนี่ป้าใส่เดี่ยวเนาะ
น่ารักอ่ะ
บุฟองน้ำก็มี นี่ผ้าล่อง
นี่น่ารัก
เออลูกค้ารวมทุกอย่างจริงๆนะหมีเลย
นี่ค่ะ
คอเซ็ตค่ะลูกสาวใส่คอเซ็ตให้ดูสิเป็นก้านเลย
ประเด็นคือใส่ได้ไหม
ทำไมอ่ะโอ้ยอันนี้ของแม่ ไว้ทำไม
เออน่ารัก
ของแม่ลูกเปลี่ยน กลางไปเลยถือมันเยอะจังวะ
ได้
ลูกค้าชอบลายสกอต
คืออันนี้ใหม่มาก
ร่อนมาก
ป้ายด้วย
พี่ฟัง
พี่ปานช่วยด้วย
เขาแมวหน่อยสิลูกสาว
ช่วยด้วย
เขาแมวหน่อยลูกสาว
สวยสวยมาก
เออลูกสาวต้องทำแมว
ปังไม่ไหว อ่ะนี่นะจ๊ะ มีรวมทุกแบบเลยลูกค้า
ทุกแบบเลยลูกค้าทุกวัยจริง
อยากใส่ให้ใส่ให้ดูอยู่แต่มันใส่ไม่ได้
ๆรวมวัยเลยจ้ะ สงสารค่ะ รวมทุกวัยจริงๆเอ้ยลูกค้ามาทุกอย่างทุกแนวเลยนะเนี่ย
ใช่ มีกุดมีสั้นมีสายเดี่ยวนะคะแต่ว่าสายเดี่ยวไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเนาะ
เนี่ยโทรมาอีกแล้ว
พี่เปิ้ลต้องกดปิดโหมดห้ามรบกวนเวลา
อันนี้ของแม่ หรอ
ใช่ มันจะไม่มีสายเข้า สวยอ่ะดูสิ น่ารักมากเลย
โอ๊ยเออว่ะ
แบบใส่สีดำข้างในอะไรอย่างเงี้ยหรือใส่คลุมสวยมากค่ะ
ป้ายห้อยมีเอ้า
ใหม่ด้วยใหม่มาก
ตาป้ายห้อยป้ายหู นี่เป็นเขาเขียนว่ากรอบ
อุ้ยขอโทษ
โยนใส่หัวพี่ได้เลยโสภาบอก
พี่เสือบอกไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ครั้งแรกหลายรอบแล้ว
<laughs>
น่ารัก
มา รวมทุกอย่าง
ดูสิ
อันนี้แนวแม่
แล้วเราก็จับแขนกุดพร้อมกันด้วย ดูดิน่ารักอ่ะ
ใส่ได้ป่าวะ
ทุกคนมันน่ารักมากเลย
โอ้ยน่ารัก นี่อันนี้แนวแม่ อุ้ยหวานเจี๊ยบค่ะ ใส่ได้ปะเปลี่ยน
มีแบบคาๆกันไปนะคะ
บ้า ลูกไม้เออลูกไม้อยู่ข้างล่างเนาะ โอ้มันใส่มาทุกอย่างเลยนะพี่จ๋ามาทุกอย่างจริงๆอันนี้ของอะไร Endless ของ Endless Rose นะคะเป็นลูกไม้ทั้งตัว
น่ารัก
5 บาทพี่จ๋า Endless นะ
ใส่เดียวมีปะปนกันไปบ้างนะคะแต่ว่าใส่เดียวส่วนมากจะเป็นแบรนด์หมดเลย
นี่พี่
ที่เป็นใส่เดียว
เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ให้ดู มันจะเปิดอะไรวะงานถักเดี๋ยววันหลังเปิดงานลูกไม้ให้ดูเสื้อลูกไม้ล้วน ไม่ได้เปิดสักเสือก
ฝั่งของพี่เปิ้ล นี่เป็นแนวแบบแฟชั่นนะ
แนวผู้ใหญ่
ฝั่งนี้จะเป็นแนวแบบ
ยังไง
เสื้อเชิ้ต
อ๋อเหรอ
ลายลาย
มันแล้วแต่เขาวางผ้ามามากกว่าพี่ว่า
เนี่ย แบบเชิ้ตลาย
อุ้ยนี่สับ
นี่จ้ะ
แต่เขาพับมา
ใช่แล้ว
เขาพับมาทุกตัวทุกหนูที่เรา พอลูกไม้ก็ลูกไม้เป็นกองเลยเนาะ
No comment
ลูกไม้ก็ลูกไม้เป็นกองกันเลยจ้ะน่ารักนะ
no comment
คละไซส์จริงๆนะแม่ไม่ค่อยออกใหญ่มากนะ เนี่ย5 บาท
ต้นทุนต่ำด้วยลูกค้าเอาไปขายแบบกำไรงามๆนะคะ
เนี่ยอันนี้แซ่บนะ แม่ศึกษา
เยอะมาก
มาก
อันนี้เป็น ป้ายด้วยอ่ะ อันนี้เป็นแบบข้างใน
ซับสองชั้น
ใช่แล้ว
เขาเย็บติดซับมา
นี่จ้ะ เซ็กซี่เบาๆนะจ๊ะ
บางตัวก็ ไม่เย็บ เพราะอันนี้แนวหนูชอบ ลูกไม้สีกลมชอบแล้วหนึ่งขโมย <laughs> 5 บาทลูกค้าค่ะขาย50ได้นะตัวเนี้ยมันสวยออก คือบางตัวมันดูมีราคาไปเลยอ่ะ
กระสอบใหม่นะคะ 1290 นะคะ ลูกค้า
กระสอบหนึ่งประมาณ230ตัวนะคะ45กิโลค่ะประมาณ130ตัวไอ้230ตัวขอโทษค่ะลูกค้าต้นทุนประมาณ5 บาท
ตัวตกตัวละประมาณ 5 บาทนะคะ ลูกค้าถูกมาก เอาไปขายแบบ ตัว 20 อะไรอย่างเงี้ย กองกองไว้ก็ได้เนาะ
ตัว25 4ตัว 100
20 25 อะไรอย่างเงี้ย
บางคนเขาเรียกทำถุงสุ่มหนูเข้าใจปะเขาเอาใส่แบบว่าใส่แบบรวมๆกันแล้วขาย100จ้า50
ใช่ อันนั้นก็คุ้ม
บาทจ้าใส่ไป3ตัวเนาะก็ใส่ถุงเป็นถุงสุ่มอย่างเงี้ยแม่50
นี่จ้ะ
บาทไปไวนะคนชอบนะเดี๋ยวนี้คนตื่นเต้นกับอะไรแบบเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ในถุงเสื้อแบบ3ตัว50อะไรเงี้ย
นี่จ้ะ
สนุกดีเหมือนกันนะลูกค้าลองดูนะคะเห็นมีคนทำอยู่แล้วขายไวด้วยลูกค้าส่งรีวิวมาให้ดูนะ ขายไวอยู่ นี่สายเดี่ยวเนี่ยพอวางเขาวางสายเดี่ยวเขาก็วางสายเดี่ยวมาหมดเลยเหมือนเขาแบบวางผ้าแบบสลับสลับมาให้
นี่ค่ะ
กางไปเลยไม่ต้องรอ
หน้าของหนูก็จะมีฝั่งนี้แหละ
เออว่ะของเราค่ะ หนูเป็นเชิ้ตใช่ไหม
ใช่
ของพี่จะสลับกับลูกไม้
เชิ้ต
ก็ทำไมจะสลับ
เนี่ยเราใส่ดูดิได้เลยนะเนี่ยกระบอกใบเนี้ย
ถ้าคนชอบนะ บอดี้สูท
เซ็กซี่
เสื้อคลาสไซส์นี่เป็นอะไรที่รีวิวเหนื่อยดีเหมือนกันนะลูกค้ามันเยอะมาก
นี่ค่ะ
แต่ถ้าเสื้อสาวอวบอะ
สาว
ได้อยู่
ลายเสือ ลายเสือ
กับกางเกงได้อยู่แม่ วันนี้ SD เข้านะคะ ลูกค้าหนูฝากดูรายการด้วยนะ โอ้ยลูกค้าเขาหาแนวนี้กันอยู่แนวอะไรแฟรี่แฟรี่อะไรอะรู้จักไหม แนวแฟรี่แฟรี่ โหเยอะมากเยอะมาก
นี่จ้า ลูกไม้ค่ะ
นี่เชิ้ตมาอยู่ฝั่งพี่เรา
นะเขาเรียกว่าชีฟองชีฟอง นี่จ้ะ
เดี๋ยวโทรมาอีก คนรถแน่เลย ต้องเตรียมเลยเดี๋ยวโทรมาอีกเดี๋ยวต้องเร่งมือหน่อยคนรถน่าจะโทรมาแล้ว พรุ่งนี้อาจจะต้องรีดหน่อยนะคะพี่
นี่ค่ะ
รีดไม่ต้องรีดหน่อยอ่ะรีดเยอะเลยเพราะว่าผ้าบางตัวมันเยอะ
เอาไปรีดก็คือสวยแล้ว ตอนนี้มันยังแบบยังอยู่ในบางตัวมันก็ยังหยับยับเนาะ นี่นะคะ เพราะว่าอัดกันมานะคะ ลูกค้า
ยังเป็นอีกาอยู่พี่ไปทำให้มันเป็นผงเอาอีกทีหนึ่งนะ
เฮ้ยแบบไหนวะ พี่เปิ้ลทำไมมันแซ่บแบบนี้อ่ะ
คืออะไรลูก อย่างว่า นอนไม่ได้นอนหรอ
ได้นอนไหม
แล้วแต่ว่าอยากจะนอนอะ
เอ้ยน่ารักป้ายอย่างนี้น่ารัก นะคะลูกค้า
นี่ลินินค่ะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้ลินินลาย แม่แม่ชอบแน่นอน
เบิดแล้วเบิดแล้วจ้า
ลินินลายแม่แม่ชอบแน่นอนตอนนี้
ลูกค้าที่จะรับนะคะในกระสอบแบบนี้เนาะ อันนี้เปิดตัวอย่างให้ดูนะคะ ราคาอยู่ที่ 1290 นะคะ ลูกค้าสนใจ inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าแจ้งในไลน์ได้เลยค่ะ
ป้าย
เบิดแล
โชว์ป้าย้ไป
ว
ป้ายมาค่ะ
ป้ายนี้นะคะ ลูกค้า ป้ายม้าเนาะ
โหเยอะมากนะพี่จ๋า
เบิดแล้วจ้า
ไม่น้อยนะ กองเป็นตุ๊บเลยนะคะ ใช้กล้องมาเลยนะ อ้าวทำไมหุ่นอันนี้มันเตี้ยอยู่ตัวเดียวอะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะสวัสดีค่ะ